สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมรมผู้สื่อข่าวดอนเมืองและหนังสือพิมพ์เฟซไลน์นิว อี พี ที่ ห้าร้อยสิบเอ็ด เราไปรับชมสะพานข้ามแยกหน้าโลตัสลาดกระบัง ทรุดตัวร่วงกระแทกพื้น วันนี้วันที่ สิบ กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลาประมาณ สิบแปด นาฬิกา ผู้สื่อข่าวรายงานมาว่า เกิดเหตุสะพานข้ามแยกทรุดตัวบริเวณหน้าโลตัสลาดกระบังถนนหลวงแพ่ง แขวงทับยาวเขตลาดกระบังกรุงเทพมหานคร เบื้องต้นมีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสจำนวน สาม ราย บาดเจ็บเล็กน้อย สี่ ราย และล่าสุด ผู้สื่อข่าวรายงานเข้ามาว่าพบผู้เสียชีวิตแล้วจำนวน สอง ราย ซึ่งอยู่ในยานพาหนะที่สะพานถล่มทับอยู่ ความคืบหน้าทางทีมข่าวของเราจะรายงานให้ทราบเป็นระยะระยะต่อไป
นนะทางทางเนี้ย